สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับ เราก็จับอีกบ่อหนึงนะครับ
บ่อบ้าน
บ่อบ้าน บ่อนี้
กี่วัน
75 วันครับ
เรามาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆว่าจะได้กี่ตันนะคะ ปล่อยกุ้งไปกี่ตัว
ปล่อยกุ้งไป200,000 ตัวครับ
พันกุ้งของ
พันกุ้งของบูรพาฟาร์มครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะบูรพาฟาร์มพันกุ้งของบูรพาฟาร์มค่ะ เรามาชมกันว่า
สน
ใหญ่ไหม ค่ะ ทีมงานบูรพาทั้งนั้นค่ะวันนี้
สวัสดีค่ะน้าหวนน้าสงวนสีของเรานะคะ เป็นไงบ้างคะวันนี้กุ้งสวยไหม
สวยมากกุ้งตัวไซส์เสมอ
ตัวไซส์เสมอนะคะ ใหญ่ไซส์เสมอสวยค่ะ ทีมงานมืออาชีพของเรานะคะ กุ้งบูรพานะคะ กุ้งของบูรพาฟาร์ม ตัวใหญ่ไซส์เสมอค่ะ
สวยมาก
คนจดกุ้งของเราวันนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะเอ็ม
วันนี้ นั่งมองค่ะหลานสาวหยุดงาน ก็เลยหลานสาวโจทย์ <laughs> ลูกสาวดู
โอเค เจเจส่อง นี่เอ็มจะทำการสุ่มกุ้งแล้วนะคะ
ได้ป่ะเกินเนี่ย
โอ้มันโดดออกได้
1 กิโลค่ะเพื่อนๆ เก็บใส่เลี้ยวให้มันไป
ดูเอ็มนับ
มา
ค่ะ
หนูเก็บไว้ไปเลย มาดูกันค่ะว่าจะได้กี่ตัว
ใส่อีกหน่อยได้สามห้า
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 22ก็เท่ากับ44ตัว44ตัวเหลือเศษหนึ่ง
เป็น45ค่ะ
45ตัวค่ะไซส์วันนี้45ตัว กุ้งขาวบุรพาค่ะ
45 ตัวนะคะวันนี้ ลูกกุ้งของบูรพาฟาร์มนะคะ ลูกกุ้งขาวของบูรพาฟาร์ม ไม่เคยทำให้ผิดหวังค่ะ ตัวใหญ่ไซส์ดี75 วันได้45 ตัวโอเคไหมคะ
โอเคครับ แต่ว่าของเราเลี้ยงน้ำศูนย์นะ เพื่อนๆอาจจะแถบใต้เขาอาจจะบอกเฮ้ยของเราที่นู่นทำได้30 20กว่า แต่ของเขามีความเค็ม ของเราสามารถท้าให้วัดได้ว่าของเราคือน้ำศูนย์ครับ เราเลี้ยงในเขตน้ำจืดครับนครปฐมครับ
น้ำศูนย์คือไม่มีความเค็ม
เลี้ยงปนกับกำกามไม่มีความเค็มครับ น้ำเค็มศูนย์ครับ
โอเค
ความเค็มเป็นศูนย์ครับ
ถือว่าโอเคมากเลยนะคะ75 วัน 45 ตัวของเรา
ครับ ใช้น้ำเค็มศูนย์ครับ แต่เราเลี้ยงบาง เราเลี้ยงบางครับ บ่อ4 ไร่ปล่อยไป200,000 ตัวครับ แต่ปนก้ามกรามอีก80 โลครับ มีกุ้ง2 อย่างปนอยู่ด้วยกัน
เราเลี้ยงแบบผสมนะคะ
เลี้ยงแบบผสมครับ ของเราแต่ว่าของเรากินอาหารโปรตีน40นะครับ
เรากินอาหารโปรตีน40แล้วของเราก็อยู่ในเขตน้ำจืดใช่ไหมคะ
ครับเราอยู่ในเขตน้ำจืดแต่ว่าอาหารของเราโปรตีนค่อนข้างสูงหน่อยครับ
เราใช้ลูกกุ้งบูรพาฟาร์มกินอาหารของ GN Feed นะคะ
บริษัทกรุ๊ปเน็ตค่ะ
บริษัทกรุ๊ปเน็ตค่ะ
ดีมาก โปรตีน 40% เยี่ยมเลย
เอาหัวมา ครับเอามาลูก
มีกุ้งทองด้วยค่ะ ตอนนี้น้ำก็แห้งมาจะถึงริมบ่อทางนี้แล้วนะคะ คนจับก็จับมาเรื่อยๆจนถึงตรงนี้แล้วค่ะ จนถึงปากหลุมแล้วค่ะ เห็นขาวๆที่ลอยอยู่ไหมคะ ว่ายไปว่ายมาปลาค่ะปลา น้องว่ายไปว่ายมา ปลาตะเพียนค่ะ น้ำแห้งแล้วค่ะ น้ำแห้งแล้ว ว้าวขาวๆนี่ปลานะคะ ปลาเต็มเลย แต่กุ้งก็เยอะเหมือนกันค่ะ ปลาเยอะกุ้งเยอะ ก็ยังลงประตูผีอยู่เรื่อยๆนะคะ ปลาลงด้วย ปลาตะเพียน อ้าวเหลือแค่ขาบนเรือนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะเอมโอเคไหมได้วันนี้
ก็ โอเคอยู่ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อ้ายกับเอ็มกินเที่ยวช็อปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
บ๊ายบาย